Everything Around You Podcast.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เริ่มด้วยเรื่องเนี้ย เรื่องที่จะมาแชร์วันเนี้ยค่อนข้าง sensitive หน่อย จริงๆไม่ได้ sensitive ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่คนซีเรียส บางคนไม่ซีเรียส หรือบางคนก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าขัดใจ มันจะมีประมาณเนี้ยเรื่องราว แล้วเรื่องของเรื่องก็คือมันจะเกิดแค่กับผู้หญิง หรือคนที่ใช้คะค่ะเป็นประจำ ที่มาที่ไปของ episode นี้นะคะ เคยเจอในทวีตทวีตหนึ่งที่เขาเขียนเหมือนประมาณรับสมัครงานนะคะ แล้วมันก็จะมีคุณสมบัติ ซึ่งมันมีข้อหนึ่งที่เขียนว่า able to type คะค่ะ correctly เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ <laughs> เรื่องน่าสนใจอยู่นะว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอย่างนี้ ก็จริงๆที่พบเจอมาในชีวิตประจำวันก็มีที่คนทั้งพิมพ์ถูกเนี่ยโอเคมาก แต่ว่าพิมพ์ผิดก็ยังมีอยู่ให้เห็น ถึงแม้ว่าเขาจะรณรงค์หรือว่ามีสื่อต่างๆ คอยมาให้ความรู้ว่าคำนี้มันไม่มีอยู่นะอะไรเงี้ย แต่ก็ยังพบเห็น ดังนั้นก็เลยอยากมาเล่าเรื่องราว หรือว่ามาแชร์แล้วกันว่าทำไมมันถึงต้องมีแบบว่า able to type คะค่ะ correctly มันขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆ เรื่องเนี้ยคะค่ะเนี่ยมันไม่ได้ยากนะ มันเป็นเรื่องของความเข้าใจในการใช้ภาษา แล้วก็เป็นเรื่องของการผันวรรณยุกต์ด้วย คอควายเนี่ยจะเป็นอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำแล้วพอเติมสระอะเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นคำตายก็คือคำที่มีเสียงสั้น ดังนั้นพอมันเป็นเสียงสั้นมันก็ผันได้อยู่แค่ 2 เสียง ก็คือคะเสียงตรีแล้วก็ค่ะเสียงเอกก็แค่เนี้ยดังนั้นถ้าไปเจอคะที่แบบไม้ตรีอ่ะอันนั้นไม่ถูกแหละเพราะว่ามันได้แค่คะที่ในรูปคอควายสระอะคะแล้วก็ค่ะที่เป็นเสียงเอกแค่นั้น ดังนั้นมันก็ไม่ได้ยากเนาะ จริงๆอ่ะเราสามารถจำคำว่าโยคะก็ได้ แล้วก็จริงๆไม่อยากให้จำอ่ะมันเป็นเรื่องความเข้าใจด้วยซ้ำแต่ถ้าแรกๆใครที่อาจจะแบบเขียนผิดมาโดยตลอดอ่ะก็ apply คำว่าโยคะไปละกัน เพราะว่าคำว่าโยคะมันไม่มีไม้เอกเนาะแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นผลจากการที่คนพิมพ์ผิดอ่ะสิ่งที่เราพบเจอกันบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นตามโซเชียลมีเดียหรือแม้แต่ในอีเมลเนี่ยก็ยังเจออยู่นะคะ ที่มีคำว่านะคะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร จริงๆ อยากรู้เหตุผลมาก เพราะว่ามันมีคนพิมพ์นะคะเยอะมากที่เห็นนะแล้วรู้สึกมันก็ส่งผลนะต่อภาพลักษณ์ของคนคนนั้น แล้วก็ ความน่าเชื่อถือ ยิ่งถ้าเราใช้การสื่อสารโดยการพิมพ์ แล้วมันใช้ภาษาไทยมันก็ควรใช้ให้ถูกเนาะ ทีนี้ก็จะมายกตัวอย่างว่างานไหนบ้างที่ต้องใช้การสื่อสารกับลูกค้าเป็นหลักก็ส่วนมากก็จะเป็นพวก customer support หรือว่า customer service เคยเห็นในตัวอย่างหนึ่งที่เขาแบบว่าให้พนักงานขายประกันอะลองแบบไป approach ลูกค้าอะไรพอพิมพ์แบบนะคะไปอะมันก็หมดความน่าเชื่อถือสรุปว่าก็ขายไม่ได้หรือว่าไม่ผ่านเกณฑ์อะไรประมาณเนี้ยซึ่งเขาก็จะมองว่ามันไม่ professional ด้วยนะคะ แต่ว่ามันก็มีบางคนแหละที่เอ้ยไม่ได้คิดอะไรมากก็มองแค่ข้อความสามารถความรับผิดชอบแค่นั้นก็เรื่องเล็กๆ แต่ว่า มันก็เป็นภาษาของเราไหมอ่ะ เราใช้ให้มันถูกดีกว่าไหม คือมันไม่ใช่ศัพท์ยากหรือเป็นคำที่เป็นทางการเลย เป็นคำที่เราแทบจะใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วยซ้ำ ดังนั้นเรามาทดสอบแล้วกันว่าคะค่ะนะคะเนี่ยใช้กับอะไรบ้าง คะเสียงสูงนะคะ เรียกด้วยความสุภาพ หรือประโยคที่ต้องการใช้เสียงสูง เช่น พี่คะ ไปไหนกันคะ ดูก่อนได้นะคะ ทานอะไรกันคะ อันนี้ก็คือคะ ก็คือคอควายสระแค่นั้นนะคะ ส่วนคำว่าค่ะ คอควาย ไม้เอกสระประโยคบอกเล่า เป็นการตอบรับคำถามค่ะ เป็นประโยคบอกเล่าแล้วก็เป็นการตอบรับคำถามได้ด้วย เช่น MUT ที่ผ่านมานะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ สบายดีค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ค่ะ แล้วก็มานะคะ นอนหนูสระอะ คอควายสระอะ เป็นประโยคบอกเล่า หรือประโยคบอกรับคำถาม เช่น ส่งเมลให้แล้วนะคะ หรือเงินเดือนออกแล้วนะคะ ดังนั้น นอนหนูสระอะ คอควาย ไม้เอกสระไม่มีในการที่จะมาอธิบายว่ามันอะไร เพราะมันอ่านว่านะคะ มันไม่ได้อ่านว่านะคะเนอะ แต่ถ้าอยากบอกประโยคบอกเล่าว่ารถเป็นยานพาหนะค่ะ อันนี้มันได้เนาะ ถึงมันจะเขียนว่านะ แล้วก็ค่ะ เพราะว่ามันต่อจากคำว่าพาหนะถูกเปล่า ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนอ่ะใช้ให้มันถูกเถอะ มันก็เป็นภาษาของเราอ่ะ ใช้ถูกแล้วมันก็จะทำให้เราอ่ะมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นด้วย แล้วก็จริงๆข้อดีอ่ะก็คือไม่ใช่แค่ตัวเรานะ มันเป็นเรื่องของบริษัทที่เราทำงานด้วยนะ ไม่รู้ถ้ามีคนมองมานะคะ อันนี้ก็อยากจะแบบว่าฝากไว้ดีกว่า เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดว่ามีบริษัทที่รับสมัครงานอ่ะมีข้อเนี้ยในเรื่องของคุณสมบัติอ่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องสำคัญด้วย ดังนั้นใช้ภาษาไทยให้ถูกกันเถอะค่ะ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ สั้นๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ